อะไรหมีดำหมาดำอะไรเนี่ยเสือดำเนี่ยยังไปนอนคุกเลย นั่นก็เป็นเจ้าสัวแสนล้าน นะครับก็ยังต้องนอนคุกอ่ะทุกคนติดศาลจำคุกก็ต้องนอนคุก นะครับเข้าใจนะ ไปนอนที่อื่นทำไมมันไม่ใช่ที่นอน มันไม่ใช่เรือนจำ นะครับ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะครับเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าศาลอาญาไม่ให้ไปต่างประเทศเขาก็กลัวแล้วไปแล้วเดี๋ยวจะไม่กลับมาเนี่ย คราวที่แล้วไปก็ นะ17 ปีเพิ่งกลับประเทศไทยอ่ะ นะครับ หนักเลยนะ ไงก็ดีอ่ะ นะครับนะดูกันต่อไปนะพี่น้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะ แสดงความคิดเห็นกันนะครับ ไม่อนุญาตแล้วเสร็จแล้ว เรียบร้อย สบายอ่ะ นะลางร้ายนะ ศาลคงมองแล้วเองไปแล้วเองไม่กลับแล้วคราวที่แล้วเองหายไป17 ปีจริงไหมครับพี่น้องครับ ศาลไทยเริ่ม เป็นไง นะครับนะ ตอนนี้ทักษิณเริ่มกลับมาป่วยอีกครั้งแล้วครับป่วยรุนแรงกว่าเดิม <laughs> เป็นโรคอะไรนะครับ ขออนุญาตตอบค่ะไม่ให้ออกนอกประเทศเห็น นะครับน่าสงสารหมอ นะครับนะต้องมาติดคุกติดตารางแทนทักษิณหรือเปล่า วันนี้ดู อาจารย์ทันครับจากไอร์แลนด์อ๋อครับสวัสดีนะครับคุณทิติสุดานะครับเนี่ยหลายๆคนก็อยากให้คุณทักษิณไปติดคุกนะ ช่องทางธรรมชาติพอมีลู่ทางมั้ยคือถ้าเขาจะหนีเขาหนีได้คราวที่แล้วยิ่งลักษณ์ก็ออกช่องทางธรรมชาติแล้วก็ไปเขมรไปอะไร นะครับนะ มันยกเว้นมีคนไปเฝ้าหน้าบ้านไปไหนมาไหนสะกดรอย นะครับมันจะมีคนไป ตามนั้นหรือเปล่า นะครับเพราะว่าอะไร เพราะตอนนี้เขามีอำนาจดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจจะกล้าไปเฝ้าไปอะไรหรือเปล่ายกเว้น นะต้องใช้ court martial ตำรวจศาลทุกวันนี้ศาลมีตำรวจนะ เขาเรียกว่า court martial นะครับเป็นตำรวจของศาลแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีกำลังพอไหมหรือว่าต้องใช้ทหารหรืออะไร นะครับนะครับ นะหนีเถอะไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า นะครับจะขอ ลดโทษอีกได้ไหมไม่ได้นะฮุนเซนรอต้อนรับครับอ๋อต้องไปฮุนเซนนะ พรรคพวกเขาเยอะ นะถ้าเขาอยากจะหนีไปต่างประเทศเนี่ยมันทำได้ไม่ยากคนระดับทักษิณพวกพ้องเขาเยอะ มันต้องมีตำรวจเฝ้าหน้าบ้านตลอดมันจะเฝ้าได้หรือเปล่า นะครับผมกลัวว่าแกจะไปอีกรอบเหมือนงานนี้คงไม่กลับมาแล้วมั้งคราวนี้ นะ เนี่ยการเมืองจะยุบสภาไหมเท่าที่ผมทราบนะอาจจะมีการเปลี่ยนนายกนะครับลูกทักษิณก็คงไม่ไหวนะถ้าทักษิณติดคุกนะงานเนี้ยผมว่าลูกทักษิณก็แย่นะน่าจะเปลี่ยนเป็นอนุทินเพราะตอนนี้สถานการณ์เนี่ยนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยแย่เลยแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้คือตอนนี้หนัก หนักผมว่านายกคนต่อไปต้องชื่ออนุทิน จากค่ายสีน้ำเงินตอนนี้ก็ค่ายสีน้ำเงินก็โดนแดงเล่นหนัก ทั้งเรื่องสวทั้งเรื่องอะไรต่างๆจะโยงใยมาถึงพรรคสีน้ำเงินหรือเปล่า นะครับ บอกแล้วให้กลับมาเลี้ยงหลานดันไปเลี้ยงลูก นะแทนที่จะเลี้ยงหลานอยู่บ้านดันไปเลี้ยงลูกไปเล่นการเมืองทำเป็นนายกตัวจริง นะครับคนก็หมั่นไส้กัน นะครับนะ เจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนการเจ็บป่วยชั้น14แพทยสภาเล่นงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็โอกาสคุกตารางนี้ก็เห็นกันอยู่นะครับคุกตาราง ต้องมีคนช่วยส่งออกพาออกนอกไหมเราไม่รู้นะครับแต่ก็เสียวๆนะเพราะทักษิณเนี่ยเขาไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว เขาพูดแล้วแม้แต่วันเดียวเขาไม่ยอมติดคุก นะครับยาวๆไปเลยครับนะครับเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็ต้องคอยดูนะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ เปลี่ยนเถอะอุ้งอิงเป็นนายกนะอุ้งอิงเป็นนายกใครๆก็เป็นได้นะครับ1,000 ต่อ 1นะครับเชื่อว่าออกนอกแน่นอน บอกแล้วอย่าเล่นกับระบบคราวที่แล้วขออนุญาตศาลไปต่างประเทศ17 ปีเพิ่งกลับมานะครับนะ ประชาชนเฝ้าลุ้นนะครับว่าทักษิณจะติดคุกไหมโอ้ถ้าทักษิณติดคุกนี่ฉลองกันที่หมายเลย ผมนี่ต้องฉลองเลยนะถ้าสมมติเขาติดคุกนะมันแสดงให้เห็นว่าอะไรศาลเป็นที่พึ่งของประชาชน นะครับเพราะทุกวันเนี่ยคนไว้วางใจศาลที่สุดแล้ว นะครับแสดงว่าวันก่อนที่นายกพูดว่าพ่อป่วย นะก็เป็นเรื่องโกหกใช่ไหมเพราะนั้นนายกก็เสี่ยงนะบอกพ่อป่วยจริงเนี่ย ไม่ใช่นะ เพราะนั้นนายกโกหกเนี่ยอาจจะผิด157หรือเปล่าแถลงข่าวเนี่ย นะครับ นะครับ เนี่ยบางคนบอกไม่ติดหรอกไม่แน่นะครับผมว่าเสียวนะโอกาสนะสูงนะ เปลี่ยนนายกเถอะครับ บางคนบอกทำอะไรทักษิณไม่ได้หรอกไม่มีใครทำอะไรกูได้ นะครับว่ากันไปนะ ประเทศไทยจะแก้รัฐธรรมนูญ นะ นะครับ ดีนะครับถ้าทักษิณติดคุกนี่ก็ต้องฉลองกันนะ นะครับนะ นะครับมีอะไรก็ว่ากันมานะครับอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับวันนี้นะครับใหญ่เลยและคงจะใหญ่ไปหลายวัน นะครับเรื่องแพทยสภาลงโทษ หมอ3 คนเนี่ย นะครับเป็นหมอที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพทำเอกสารเท็จเอกสารปลอมช่วยเหลือนักโทษเนี่ย นะอีกคนก็ส่งตัวไปทั้งๆที่มันไม่ต้องส่งก็ดันส่งไปพอส่งไปโรงพยาบาลตำรวจปุ๊บแม่งก็เลยบอกวิกฤตเลยทั้งๆที่มันไม่วิกฤต นะครับนะเราก็ไม่รู้ว่าหมอพวกนี้ได้อะไรตอบแทนหรือเปล่า จะช่วยเหลือฟรีๆคงไม่ใช่มั้งมันน่าจะได้อะไรตอบแทนหรือเปล่าเราไม่รู้ ถ้าติดคุกต้องฉลองไวน์แดงเลยแน่นอนครับต้องฉลองเลยนะครับนะ ไม่รู้จักอายหรือไม่ได้ป่วย นะครับแต่ไปใส่เฝือกคอ ระบบอุปถัมภ์มาเหนือระบบยุติธรรมวันนี้เวรกรรมมีจริงแล้วใช่หรือไม่ แพทย์เป็นเจ้าที่รัฐใช่ไหมใช่ครับเพราะนั้นก็157เดี๋ยวก็ไปปปช.ต่อเดี๋ยวก็มีพวกนักร้องพวกอะไรต่างๆไปยื่นไม่ต้องห่วงนะครับนักร้องประเทศไทยมันเยอะ นะฉลองเหล้าขาว นายกไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อาจจะโดนร้องเพราะรู้อยู่แล้วไม่ป่วยวิกฤต นายกดันไปให้สัมภาษณ์ว่าป่วยจริง ไม่มีใครเชื่อใครจะเชื่อนะแพทยสภายังไม่เชื่อเลยเพราะฉะนั้นการที่นายกพูดว่าพ่อตัวเองป่วยจริงนั้น อาจจะผิดจริยธรรมคงจะมีคนไปร้องนะครับ ว่าการพูดแบบนั้นผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมเดี๋ยวก็ส่งศาลฎีกาศาลฎีกาก็เป็นไงถ้าผิดจริยธรรมก็พ้นจากความเป็นนายกนะครับนะเพราะอันนี้นะ นะครับทำไมลานจอดรถสภาแพงจัง 4,000 กว่าล้าน ก็บอกแล้วนะครับนักการเมืองนี่มันไม่สนใจนะลานจอดรถแม่งแพง กว่าตึกสตง.ครับตึกสตง.เท่าไหร่ 1,200 ล้านหรืออะไร นะแพงกว่าตึกของกสทช. 2,600 ล้านลานจอดรถแม่ง 4,000 กว่าล้าน มันแสดงให้เห็นว่าอะไร มึงอยากจะใช้เงินภาษีมึงก็ใช้ มึงอยากทำอะไรก็ทำมึงไม่ได้เห็นหัวประชาชนและไอ้พวกสสทั้งหลายผมเรียกว่าไอ้สส500บางคนเขาเรียกว่าจุดจุดจุด500แต่ผมเรียกว่าไอ้สส500นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ เรื่องนี้คือบาดแผลและแผลของกระบวนการยุติธรรมดังนั้นศาลต้องเรียกคืนความเชื่อมั่นกลับมานะครับนะผมเชื่อว่าหนี 100% ครับ นะครับชายแดนทั้งพม่าลาวต้องคอยดูนะครับ นะครับ เหยียบให้จมกันเลยนะครับ นะครับนี่แหละครับงานนี้นะครับเรื่องใหญ่นะเป็นบทเรียนของข้าราชการที่รับใช้นักการเมืองสุดท้ายแม่งซวย โดนพักใบอนุญาต นะครับ นะโดนพักใบอนุญาตเสร็จไม่พอ เดี๋ยวโดนไล่ออกจากราชการติดคุกโอ้โหมึงคุ้มเลย หลายคนที่ไปช่วยพวกนักการเมืองขี้โกงก็ติดคุกติดตารางเยอะแยะนะ นะครับ นะ ศาลไม่อนุญาตทักษิณบินไปกาตาร์ออกนอกไม่ได้กลัวไปแล้วนะจะไม่กลับ นะครับยกคำร้องนะครับ ไม่อนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักร นะครับนะ สวยละงานนี้นะ ดูแล้วลำบากสถานการณ์นะ นะครับพี่น้องว่ายังไงฮะ คุยกันสั้นๆวันนี้เราไม่คุยยาวแล้ว เดี๋ยวจะไปดื่มไวน์เดี๋ยวฉลอง นะครับไปดื่มไวน์เดี๋ยวฉลองเพราะว่าวันนี้ข่าวดี หมอโดนพักใบอนุญาตแล้วก็โดนลงโทษ นะเนี่ยบางคนบอกขี้ข้าแมวติดคุกทุกคน หมายถึงใครก็ไม่รู้นะใครเป็นขี้ข้าแมวก็ไม่รู้ นะครับนะ นะ ผู้ใดเป็นเจ้าที่รัฐปฏิบัติหน้าที่โดยชอบต้องรับโทษจุกรู นะครับนี่ครับลางร้ายแล้วนะ รอดยาก จุกรูนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราคุยกันสั้นๆ นะครับอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ นะครับ นะก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคุยกันใหม่เดี๋ยวขอไปตรวจเอกสารแล้วก็นั่งกินไวน์ก่อนฉลองก่อน จุกรูจุกรูจุกรู